นอกจากเสียงร้องที่ไพเราะแล้ว คุณสมบัติที่ทำให้พาเวส ฮุสเซน นักร้องสาววัย 24 ปี เข้ามาถึงรอบ 27 คนสุดท้ายของ Arab Idol รายการร้องเพลงที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งของโลกอาหรับ มาจากการเป็นผู้สมัครเพียงคนเดียวที่เป็นตัวแทนของเขตปกครองตนเองเคอร์ดิสถานของอิรัก กลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ไม่มีดินแดนเป็นของตนเอง ซึ่งชาวเคิร์ดกว่า
أنا عندي بنت اسمها جونا،
25 ล้านคนที่อาศัยอยู่ในอิรัก อิหร่านซีเรีย
ولدت في شهر 6،
และตุรกีต่างพร้อมใจกันสนับสนุนเธอในฐานะตัวแทนของชาวเคิร์ดทั่ว โลก
بنتي أنا تختار رقم 6.
พาเวส ฮุเซนเป็นนักศึกษาวิทยาลัยดนตรีในเคอร์ดิสถาน
أنا اسمي كرواس، صوتي
มาร่วมรายการทั้งที่ไม่สามารถพูดภาษาอาหรับได้ โดยเธอต้องสื่อสารผ่านล่าม ซึ่งการเลือกร้องเพลงทั้งในภาษาอาหรับและเคิร์ดกลายเป็นจุดเด่นที่ทำให้เธอแซงหน้าผู้สมัครชาวอาหรับอีก 15,000 รายเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ ซึ่งในแต่ละสัปดาห์เธอจะแต่งกายในชุดที่บ่งบอกความ
النهارده كل شيء تمام.
เป็นชาวเคิร์ดอยู่เสมอ
<laughs>
بالرغم ان هي ما بتفهمش اللغة العربية.
แต่ ประเด็นขัดแย้งทางการเมืองมาเกิดขึ้น เมื่ออาลามหนึ่งในกรรมการกล่าวว่าเธอไม่เห็นด้วยที่พาเวส ฮุเซนมาประกวดในฐานะตัวแทนเคอร์ดิสถานแห่งอิรัก เนื่องจากเคอร์ดิสถานคือส่วนหนึ่งของอิรัก เธอจึงควรเป็นตัวแทนของอิรัก แม้นักร้องสาวจะฟังความเห็นดังกล่าวด้วยรอยยิ้ม แต่ความเห็นนี้กลับสร้างความขัดแย้งระหว่างชาวเคิร์ดและอาหรับบนโลกออนไลน์
أنتم صوتتم واخترتم، وأفضل 13 مشتركا تأهلوا.
โดยชาวเคิร์ดโจมตีว่าเป็นการเหยียดเชื้อชาติและย้ำว่าชาวเคิร์ดไม่ใช่ชาวอาหรับ
التحضيرات مستمرة
ส่วนชาวอาหรับก็โจมตีว่าไม่ควรให้ชาวเคิร์ดมาประกวดเวทีร้องเพลงของอาหรับตั้งแต่แรก
ومهمة المشتركين أصبحت أصعب.
เคอร์ดิสถานได้รับสิทธิปกครองตนเองหลังกองทัพสหรัฐเข้ามาล้มล้างการปกครองของนายซัดดัมฮุสเซนที่เคยกดขี่ชาวเคิร์ดอย่างโหดเหี้ยม โดยนักคิดนักเขียนในโลกอาหรับยอมรับว่าในอดีตชาวเคิร์ดมีส่วนในการพัฒนาอารยธรรมของโลกอาหรับ จึงเห็นว่าพาเวสฮุสเซนควรได้รับโอกาสร่วมแข่งขันร้องเพลงร่วมกับชาวอาหรับ และมีสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนวัฒนธรรมของชนชาติที่เธอภูมิใจ